สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bamboo News นะคะกับดิฉันค่ะสุดารังกุพันธ์อาจารย์หวานค่ะวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ รายการ Bamboo News นะคะขณะนี้ก็เป็นการมาทดลองออกอากาศก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเราจะ มาอัปเดตข่าวนะคะที่สำคัญสำคัญ กัน บ่อยๆเลยนะคะตลอดทั้งวันนี้อาจจะเป็นช่วงเช้าบ่าย แล้วก็อาจจะมีช่วงค่ำนะคะแต่ว่าไม่ใช่ทุกวันนะคะก็คงจะ เรียกว่าบางวันนั้นอาจจะมาพบกันในตอนเช้าบางวันอาจจะเป็นการอัปเดตในช่วงบ่ายหรือว่าช่วงค่ำนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมาร่วมกันติดตามค่ะแล้วก็ที่มาวัตถุประสงค์นั้นนะคะพี่น้องคะ ก็เพื่อที่จะมาเป็นเพิ่ม เติมนะคะมาเป็นส่วนเติมเต็มนะคะให้กับ แวดวงการสื่อของฝ่ายประชาชนนะคะขณะนี้การคุกคามการใช้สื่อบนอินเทอร์เน็ตของพี่น้อง ประชาชนนะคะโดยฝ่ายรัฐบาลนั้นมีสูงมากขึ้นเหลือเกินนะคะ ทำให้เราก็คิดว่ามีความจำเป็นมีความสำคัญค่ะที่พวกเราฝ่ายประชาชนนั้น จะต้องออกมาใช้สื่ออินเทอร์เน็ตนะคะยืนยันสิทธิในการใช้สื่ออินเทอร์เน็ตกันนะคะอย่างจริงจังนะคะและดิฉันก็จะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงการใช้สิทธินี้นะคะด้วยการมาอัปเดตข่าวกับพี่น้องในรายการชื่อว่า Bamboo News นะคะจะเป็นการออกอากาศสด นะพร้อมกันในสองช่องทางนะคะทาง Facebook Live นะคะ เอ่อ Facebook Live เราออกอากาศที่ Facebook Page ชื่อว่า Bamboo Network นะคะแล้วก็เดี๋ยวนะคะ ค่ะแล้วก็บน YouTube Live นั้นเราจะออกอากาศกันที่สถานี Media Force ก่อนนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ Bamboo News มาแล้วนะคะค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่มีท่านใดทราบนะคะว่าเราออกอากาศนะคะเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกค่ะเอาละค่ะดิฉันมีเวลาสั้นๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลา สิบนาฬิกานะคะตามเวลาประเทศไทยนะ สิบโมงเช้านั้นจะ มีการถ่ายทอดอีกรายการหนึ่งนะคะทางสถานี Media Force นะคะเป็นการสนทนาการเมือง นะคะในรายการ แอล เอ Meeting กับอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะคะก็เชิญท่านมาติดตามกันได้มีเฉพาะบน YouTube ค่ะ ไม่มีบน Facebook Live นะคะสำหรับบน Facebook Live เราจะเป็นการนำข่าวสำคัญนะคะมาอัปเดตกันนะคะ ให้ชื่อรายการว่า Bamboo News นะคะจริงๆจะเป็นเชิงข่าววิทยุนะจะไม่มีการใช้ภาพประกอบมากนักนะคะยกเว้นแต่ว่าเท่าที่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ นะทดลองดูนะคะแล้วก็ท่านมีความเห็นอย่างไรนะแจ้งเข้ามาได้ค่ะนะคะก็ขอให้เข้าไปช่วยกดไลค์ให้กับเพจ Bamboo Network ด้วยนะคะหรือว่าถ้าท่านคิดว่า ยังอาจจะดู มีความกังวลอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่จำเป็นต้องกดไลค์ค่ะก็เห็น สัญญาณสดนะคะของทาง Bamboo News นะคะขึ้นมาก็ช่วยกัน เอ่อเข้ามาฟังค่ะนะคะ แล้วก็จริงๆวัตถุประสงค์อย่างที่เรียนนะคะเอ่อไม่จำเป็นต้องฟังดิฉันคนเดียวก็ได้นะคะก็คือว่าท่านก็ทำข่าวแบบนี้ออกมาค่ะทำมาเยอะๆเลยนะคะเราเห็นข่าวไหนสำคัญเรามาอ่านมาแบ่งปันกัน เผื่อเพื่อนๆแวะเข้ามาได้ยินนะคะก็ได้เป็นการกระจายข่าวของฝ่ายประชาชนค่ะ เอาละค่ะวันนี้ดิฉันเช็คอินไปที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ค่ะโอ้นะคะได้ทราบว่ามีคนเช็คอินอยู่ที่นั่นนะคะหลายหมื่นคนน่าจะไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนนะคะก็ขอสวัสดีทักทายไปทางชลบุรี ที่ประเทศไทยด้วยนะคะ วันนี้มีเวลาสั้นมากก็อยากจะขอพูดถึงข่าวนี้นะคะก็คือ การที่ผู้อำนวยการมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึกนะคะประเทศ สาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าเกาหลีใต้นั้นออกจดหมายถึงพลเอกประยุทธ์ นะคะให้อนุญาตให้ไผ่ดาวดินได้รับการประกันตัวและให้เดินทางไปยังเกาหลีใต้ เพื่อรับรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ นะคะ ก็นายคิมยังแรผู้อำนวยการมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึกนะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ May eighteen Memorial Foundation นะสาธารณรัฐเกาหลีหรือที่เรามักจะเรียกกันว่าเกาหลีใต้นะ จริงๆก็อยากให้ชื่อพูดชื่อประเทศเขาเต็มๆมากกว่านะคะค่ะ จดหมายนี้นะคะก็ได้ส่งถึงนายกรัฐมนตรีของไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมและเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซล นะคะขอให้นาย จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาได้รับการประกันตัวและให้เดินทางไปยังสาธารณรัฐเกาหลีเพื่อรับรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะหรือว่ากวางจู Prize for Human Rights เป็นรางวัลในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ขณะนี้นะคะนาย จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินนั้นยังไม่ได้รับสิทธิการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานบำบัด จังหวัดขอนแก่น นะคะถูกควบคุมตัวมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจากการถูกดำเนินคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ นะคะจากการใช้ Facebook แชร์ข่าวเกี่ยวกับพระราชประวัติของรัชกาลที่ สิบ ซึ่งเป็น เอ่อเป็นข่าวที่เผยแพร่อยู่ใน หน้าข่าวของ บี บี ซี ไทยค่ะ รายละเอียดจดหมายนะคะเราก็จะอ่านรายละเอียดจดหมายเลยนะคะ มูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึก ขอวิงวอนจากใจจริงให้รัฐบาลไทยอนุญาตให้จตุพัฒน์บุญภัทรรักษา ได้รับประกันตัวจากการฝากขังก่อนพิจารณาคดี และให้เดินทางไปยังเกาหลีใต้ เพื่อรับรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จตุพัฒน์ถูกฝากขังเพื่อรอการพิจารณาคดีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพียงเพราะแชร์บทความของ บี บี ซี ผ่านหน้า Facebook ของตนเอง ด้วยเหตุนั้นก็ควรที่จะลดโทษทางอาญาลง เนื่องจากการกระทำของเขาถูกปกป้องด้วยเสรีภาพการแสดงออก ซึ่งเป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง หรือ International Convention on Civil and Political Rights นะคะ อันนี้ก็คือ ไอ ซี ซี ไอ ซี ซี พี อาร์ ที่เราได้คุ้นเคยกันค่ะ ซึ่ง ไอ ซี ซี พี อาร์ นี้นะคะ ไทยได้ให้สัตยาบันไว้นะคะ ทางมูลนิธิได้เสนอชื่อให้จตุพัฒน์ได้รับรางวัล เพราะเขาเป็นตัวอย่างที่หาได้ยากยิ่งในการต่อสู้เพื่อพิทักษ์ประชาธิปไตยของไทย และเชิดชูไว้ซึ่งหลักแห่งความเสรีภาพความเสมอภาค และสิทธิมนุษยชน แม้ในขณะที่การกระทำดังกล่าวจะต้องเสียสละซึ่งความปลอดภัยผลประโยชน์ แม้กระทั่งอนาคตของตนเอง มูลนิธิ May eighteen Memorial เข้าใจว่าการกระทำของจตุพัฒน์ อาจไม่ไปในทางเดียวกับนโยบายของรัฐบาลไทย ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ทางเราก็เสียใจ อย่างไรก็ดี เรายังคงกังวลต่อการคุมขังจตุพัฒน์ภายหลังจากการรับรางวัล ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตกเป็นเป้าของคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างชัดเจน ทั้งจาก จากทั้งในและนอกประเทศ เพราะว่าการคุมขังเขาเป็นตัวชี้วัดว่าไทยกำลังกลายเป็นรัฐเผด็จการมากขึ้นเรื่อยๆ ทางมูลนิธิเชื่อว่าทางการไทยควรปรับภาพพจน์ใหม่ เป็นรัฐที่เคารพในสิทธิและเดินหน้าสู่การปกการคืนการปกครองแบบประชาธิปไตย ด้วยการปล่อยตัวจตุพัฒน์ตั้งแต่บัดนี้ เพื่อให้เขาเข้าร่วมพิธีรับรางวัลกวางจูในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กวางจู ประเทศสาธารณรัฐเกาหลี ข้าพเจ้าขอวิงวอนอีกครั้งให้ท่านปล่อยตัวจตุพัฒน์ด้วยความเคารพ คิมยังแรนะคะ ค่ะ ก็เป็น คุณคิมยังแร ผู้อำนวยการมูลนิธิ สิบแปด พฤษภารำลึกนะคะ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะ เราได้ทราบข่าวกับ ทางเกี่ยวกับคุณ จตุพัฒน์นะคะ มาพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ ได้มาอ่านจดหมายที่เรียกร้องให้ปล่อยตัวอีกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีค่ะกับคุณไผ่ดาวดินหรือว่า จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาที่ได้รับรางวัล นะ กวางจูนะคะ ชื่อรางวัลอีกทีนะคะ กวางจู Prize for Human Rights นะคะรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะแต่ว่าขณะนี้คุณไผ่ดาวดินหรือว่าคุณจตุพัฒน์ยังคงถูกคุมขัง ระหว่างรอการพิจารณานะคะซึ่งไม่มีความจำเป็นเลยนะเพราะว่าขณะนี้คดีก็ยังถูกดำเนินไปนะคะตามปกติอยู่แล้วนะมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องคุมขังคุณไผ่ดาวดินหรือคุณจตุพัฒน์บุญภัทรรักษานะคะขณะนี้ตั้งแต่ยี่สิบสอง นะคะคุมตัวมาตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้ามาจนถึงบัดนี้ ก็เป็นเวลา สี่เดือนแล้วค่ะนะคะสี่เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะก็น่าจะใกล้ๆจะถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันแล้วนะคะสำหรับการคุมขังคุณจตุพัฒน์โดยที่ไม่ได้รับสิทธิในการ เอ่อเข้าประกันตัวหรือว่าปล่อยตัวชั่วคราวนะคะซึ่งเนี่ยค่ะเขาย้ำมาเลยนะคะว่ามันขัดต่อกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือ ไอ ซี ซี พี อาร์ นะคะซึ่งไทยนี่ให้สัตยาบันไว้แล้วนะคะแล้วก็เพิ่งจะถูกตรวจสอบ ไอ ซี ซี พี อาร์ โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะคะในชุดของการตรวจสอบนะคะแล้วก็ กำกับดูแล ไอ ซี ซี พี อาร์ การทำตาม กติกาสากลนะคะว่าด้วยหลักสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองหรือ ไอ ซี ซี พี อาร์ นี่เพิ่งจะถูกตรวจสอบไปนะคะ ก็เป็นการตรวจสอบที่ประเทศไทยนะคะส่งรายงานช้าไปถึงหกปีนะคะแต่ว่า ก็นี่ยังทำนะคะยังทำในสิ่งที่ละเมิดกติกาอันนี้อยู่นะคะ ทางมูลนิธินะคะเขายังจี้เข้าไปนะคะที่ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ นะก็คือมูลนิธิ นะก็จี้เข้ามาที่การคืนการปกครองแบบประชาธิปไตยนะให้กับประชาชนคนไทยค่ะโดยสัญญาณแรกที่จะเป็นการคืน ประชาธิปไตยก็คือปล่อยตัวจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินให้มารับรางวัลกวางจูค่ะนะคะในวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะคะนี่ก็เหลืออีกนะคะ ประมาณสิบเก้าวันนะสิบ สิบเก้าวันนะคะสิบแปดนะบวกหนึ่งนะคะ ก็มีเวลาในการที่จะต้องรณรงค์กันนะคะหลายๆกลุ่มนั้นขณะนี้ก็เข้าสู่ช่วงของการรณรงค์เพื่อให้ปล่อยตัวไผ่ดาวดิน ไปรับรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนที่ประเทศสาธารณรัฐเกาหลีค่ะ นะเขาเชิญชวน ท่านผู้ฟังนะคะให้เข้ามาช่วยกันค่ะรณรงค์ให้ปล่อยตัวไผ่ดาวดินนะคะแหม คนรุ่นใหม่ของเรานะคะเอ่อดิฉันเนี่ยมีนักศึกษาที่ มาเรียนวิชา ภาษาในสังคมไทยนะคะ ทุกปีนะหรือว่าทุกทุกภาควิชาที่เปิดก็ว่าได้นะคะแทบทุกก็แล้วกันนะคะจำไม่ได้แม่นแต่แทบทุกแทบทุกภาคค่ะ จะมีนักศึกษาที่เรียกตัวเองว่า เอ่อที่เรียกว่าสนใจนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมภาษาและวัฒนธรรมของเกาหลีนะคะ จะไปศึกษา ภาษาและวัฒนธรรมของกลุ่มที่เรียกว่าติ่งเกาหลีนะคะ <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันนะคะเขาบอกว่าอาจารย์ต้องต้องไปดูนะภาษาและวัฒนธรรมของกลุ่มติ่งเกาหลี อยากจะให้นักศึกษาคนเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่สนใจในเรื่องภาษาวัฒนธรรมความเป็นไปในประเทศเกาหลีนั้นนะคะ ลองมาศึกษาประเด็นนี้ดูหน่อยค่ะลองมาศึกษา รางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนว่าเอ๊ะ เขาเขาคืออะไรนะทำไมประเทศเกาหลีเขาถึงให้ความสำคัญกับเมืองกวางจูเขามี วีรกรรมอะไรเกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อะไรนะคะก็ขอเชิญชวน คนรุ่นใหม่นะที่สนใจอย่างยิ่งเลยจัดงานจัดอะไรเกี่ยวกับเกาหลีเยอะมากเลยนะคะ อย่าลืมนะอะลองเข้ามาดูเรื่องของกวางจูเมืองกวางจูมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมีอะไรที่เป็นถือว่า เป็น นะคะส่วนหนึ่งของการสร้างชาติของเกาหลีในยุคปัจจุบันนะสำคัญมากๆเลยที่เมืองกวางจูนี่แหละนะคะและก็ที่สำคัญค่ะสิบแปดพฤษภานั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะวันนี้ทำไมจึงเป็นวันที่รำลึกกันนะคะอย่างจริงจังมากในประเทศสาธารณรัฐเกาหลีนะคะ อะอยากให้ คนรุ่นใหม่ค่ะนะคะมาสนใจในมิตินี้ด้วยนะคะแล้วก็เชิญชวนค่ะมาช่วยกันรณรงค์เรามีเวลาก็คิดซะว่าสองสัปดาห์นะคะ ในการรณรงค์อย่างจริงจังเพื่อให้จตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินนะคะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปรับรางวัล กวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะช่วยกันค่ะเอาละค่ะวันนี้ Bamboo News นะคะ มา ทดสอบก่อนนะคะออกอากาศแบบ สั้นนิดหนึ่งนะคะเราออกอากาศสดทาง Facebook Live นะคะบนเพจ Bamboo Network ค่ะนะคะลองดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะมีคนก็มาฟังนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ นะคะค่ะขอบพระคุณนะคะที่แวะเข้ามากันนะคะอ่ะแล้วก็ทาง YouTube Live นะคะยังอยู่บนสถานี Media Force นะคะแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะคะท่านผู้ฟังช่วย แจ้งความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ ค่ะก็ ค่ะมี ค่ะ แหมดิฉันเนี่ยนะคะอ่านชื่อแล้วถ้าท่านไม่นั่นนะคะดิฉันก็กังวลนะคะเอาละค่ะที่ว่าคงไม่เป็นไรนะคะสำหรับ Bamboo News ของเรานะคะป้าตุ๋ยบอกว่าส่งกำลังใจและความคิดถึงมาให้อาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ นะคะเอาละค่ะคุณชิจีรวัตรบอกว่า Good morning to all democracy lovers นะคะขอบคุณค่ะ นะคะ นะคะก็คุณเล็กแซนดราบอกว่าไม่กล้าปล่อยนะคะไม่แน่จริงนะกลัวเด็กนักศึกษาหรือเปล่านะ <laughs> ปล่อยมาเลยนะคะให้เขาได้ไปรับรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ นะคะ เอาละค่ะ นะคะก็ทักทายกันแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะต้องไปเข้าเตรียมออกเอ่อรายการ นะคะที่เป็นประจำทุกวันเสาร์ของเรานะคะเวลา สิบโมงเช้าที่ YouTube นะคะสถานี Media Force นะคะรายการ แอล เอ Meeting กับคุณยุทธ แอล เอ นะคะวันนี้อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านนะคะจะเข้ามาร่วมรายการนะคะ อาจจะสายสัก สองถึงสาม นาทีนะคะเพราะว่าดิฉันมาเปิดรายการแบบนี้นะคะแต่อยากจะให้มาเอ่อมาคุ้นเคยกันก่อนค่ะนะคะเพื่อที่ว่า ท่านจะได้ให้ความเห็นมาให้ดิฉันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะเข้ามาอัปเดตข่าวกันอีกนะคะกับ Bamboo News ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการต่อสู้ค่ะสวัสดีค่ะ